สวัสดีครัับผมโชกุนครับ
สวัสดีคร บ ผมแอสตันครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Central The Fashion Disruptors ครับ
วันนี้ไม่ได้มาเฉยๆมาเดินแบบด้วย
ใช
อ่าใช่ครับ
่ จะบอกเลยว่าครั้งแรกของชีวิตเลยก็แอบตื่นเต้นนิดนึงครับ
วันนี้
แต่ว่าก็หวังว่าจะทำได้ดีครับ
ของผมเหรอของผมอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าก็ไม่ได้เดินนานแล้วก็เลยแบบแอบตื่นเต้นนิดนึงครับ
นี่ อันนี้เขาเป็นนายแบบมาก่อน
เฮ้ย
แล้วเรา
คุณก็มั่วแล้วคุณก็โม้ไปเรื่อย
เอาเอาเหรอ ขอโทษไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ใช่แหละ
แล้วไงแล้วได้แล้วได้ถามคุณครูไหมคะคุณครูสอนไหมคะ
อ่ะ ใช่จริงๆ โชกุนสอนแต่ว่า ผมจะรอให้ทุกคนดู
อ่า
ผมมีเหมือนแบบวิธีเตรียมตัวแล้วโชกุนสอนมาก็หวังว่าจะช่วย
อ่า สอนยังไงสอนยังไงสอนท่าไหน
อ่ะงั้นผมผมโชว์เลยนะ
สอนโชว์ได้ไหม
อ่า
โชกุนบอกว่าก่อนเดินต้องทำ
อ่าอย่างนี้ให้ให้หลังตรงๆปุ๊บอะไรอย่างนี้เอาไว้ข้างหลัง
ปึ๊บ เพราะว่า
หลังมันก็ได้ตรง
ผมเป็นคนติดเดินหลังหลังค่อมอะครับเลยก็ต้องมีแบบวิธีทำให้แบบเออเดินตรง
ๆอ่า
เออวิชาที่คุณครูสอนได้ใช้แล้วมีเทรนเนอร์ที่ดี
โอ๊ย
ๆใช
แต่สอน่แป๊บเดียวเขาก็เป็นแล้วครับเขาเก่งไงเขาเก่ง
อันนี้คืออันนี้คือยังไงชม
ใช่เขาเก่งเขาเก่ง
ชมชมตลอดเงี้เนาะ
สาย support
วันนี้เรามาในในลุคอะไรคะ
อ่ะ
ของผมก็ของแบรนด์ Maison Keep นะครับก็มาในลุคแบบเสื้อยีนกางเกงยีนแล้วก็แบบมีความแบบเท่ๆอะไรอย่างงี้แบบเป็นคน cool ๆแบบวัยรุ่น Gen Z ครับอ่า
ของผมเป็นของแบรนด์วลาครับ ก็เป็นลุคสเวตเตอร์มีกางเกงยีน มีแว่น มีสร้อยก็ครบทุกอย่างครับ ก็เท่มากเลยครับ
อันนี้คือเราเขาเขามีลุคมาให้เราแล้วเราเลือกหรือว่าไง
อะไรครับ
เขามีลุคมาให้เราเลือกหรือว่าเราเลือกเอง
โอ้
สำหรับ
คือผมว่า ถ้าผมเลือกเองอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่พี่ๆเขาเลือกแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ฝากไว้กับพี่ๆให้ทำให้พวกเราเท่ขนาดนี้ครับ
ใช่
คือแบบชอบไหมคะลุควันนี้
ชอบมากครับถ้าแต่งเองคงจะไม่ใช่อย่างเงี้ย
ใช่
<laughs> คงจะแปลก
แล้วปกติเราเป็นคนสไตล์ไหนคะการเดิน
โอ้
ๆผมนะครับผมจะแบบสไตล์แบบมินิมอลแบบสีสีพื้นๆอ่ะ
ผมรู้เขาจะชอบใส่กางเกงยีนแบบ
ใช่แบบ
แคบๆนิดนึงใส่ทีเชิ้ตแล้วจะมีเป้สะพายด้วยปะ
ใช่ครับแบบผมผมแบบสายมินิมอลไงแบบสีพื้นกางเกงสีพื้นๆอะไรเงี้ย
อ่ะเขารู้ของเขาเขารู้ของตัวเองแล้วตัวเองจำได้ไหมเขาชอบแต่ง
โอ้คนนี้เหรอ คนนี้ก็จะชอบแบบเขาเป็นคนที่แบบใส่หลายๆชั้นหน่อย เขาจะชอบแบบใส่เสื้อกันหนาวทับอะไรอย่างงี้
เป็นคนขี้หนาว
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ถ้าผมจะไปแนวเหมือนแบบ baggy มากกว่าเป็นแบบชอบใส่แบบสบายแล้วใส่แบบ
อ่าใช่
เท่
อ่าเนาะก็เรียกได้ว่าเอ่อวันนี้มาเป็นนายบงนายแบบก็ present ชุดในวันนี้ไปเนาะโอเคอ่ะที่ก่อนถามย้อนไป outing หน่อย
Outing
เป็นไงบ้างคะเราสองคน
โอ้โห
เราสองคน
สนุกสนุกมากครับก็แบบ
อะไรนะ
enjoy นะรู้สึกว่าแบบพี่ๆแต่ละคนเนี่ยมีความแบบยัง <laughs> จะเรียกว่าอะไรมีความเป็นตัวเอง
Welcome เออ
ขึ้นทุกปีครับใช่
เข้าไปในสู่
ใช่ครับ
ก็ดีก็สนุกเลยครับก็รู้สึกเหมือนแบบ
ใช่
enjoy มากผมผมไม่ได้ทำอะไรเต้นอย่างเดียว
ของเราเป็นปีที่สอง
ของผมสองโชกุน
ของผมผมน่าจะสามมั้งน่าจะสาม
ได้ได้ได้
ก็คือไปเต้นเต้นนู่นนั่นเสร็จก็จริงๆแล้วก็กลับไปห้องก็นั่งเมาส์กันสองคนไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมากครับ
ใช่
ประทับใจอะไรที่สุดคะ
ประทับใจอะไรมากที่สุด
ผมว่าจำนวนคนผมรู้สึก
อ่า
ค่ายเรากลายเป็นเหมือนแบบครอบครัวที่ใหญ่มากเลยแล้วก็
อ่า
รู้สึกดีเหมือนแบบได้เจอหลายๆคนได้เจอเหมือนแบบ personality หลายๆแบบก็สนุกเลยครับ
ส่วนผมเหรอผมก็ประทับใจหลายอย่างนะแบบทุกอย่างเลยแบบว่าทั้งรุ่นพี่ทั้งแบบ
รุ่นน้อง
คนที่เข้ามาใหม่รุ่นน้องแบบทุกคนดูแบบเหมือนจะมาจากต่างที่ใช่ไหมแต่แบบสนิทกันไวมากภายในวันเดียว
เฮ้ยแต่ว่า
ใช่
ผมไม่ชินกับการเป็นพี่เลยครับผม <laughs> ไม่รู้รู้สึกเด็กแล้วแบบพอมีคนเด็กเด็กกว่าเข้ามาก็เหมือนแบบรู้สึกไม่ชินเลย
อ่า
อ่าเราแบบว่าเราชินที่เราเป็นน้องเล็กอ่าแล้วเราได้แต่งอะไรเหมือนกับเพื่อนไหมคะปีนี้
โอ้โหผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้แต่งอะไรเท่าไหร่อะใช่
อืมถ้าไปดูที่ไลฟ์เฮาส์จะเห็นว่าโชกุนแต่งเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่
แล้วผมแต่งเป็นนักบาส
นักบาส
ไม่รู้มันเกี่ยวกันยังไงนะแต่ว่า
เอาเกียวเกี่ยวดิก็แบบ
เกี่ยวเราทำให้มันเกี่ยวได้
อ่า
ภาคใหม่ไงภาคใหม่
ภาคแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคใหม่ The Basketball Player ใช่
ใช่ <laughs>
อ่ะเล่าหน่อยได้ไหมคะทำไมเราถึงเลือกแต่ง
ทำไมถึงเลือกแต่งอันนั้นเหรอครับเอาจริงๆชุดที่ผมสั่งอะมาส่งไม่ทัน <laughs> แล้วก็ผมก็เลยมีแว่นอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็มีเหมือนมีรุ่นน้องคนหนึ่งเดินถือไม้คทามาผมก็เลยบอกว่าน้องพี่ขอยืมหน่อยได้ไหม <laughs> ใช่ก็เลยออกมาเป็นชุดนั้นครับนั่นแหละทุกคน
แล้วซึ่งตอนแรกเตรียมจะแต่งอะไร
ผมเหรอครับก็น่าจะแต่งแบบยังไงชุดชุดดราก้อนบอลใช่แบบโงกุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปล่อยพลัง
อ๋อผมเหรอคือธีมของ outing คืออะไรนะที่สุดในโลกใช่ไหมครับแล้วคือทีมบาสโปรดของผมเพิ่งชนะแชมป์โลกเลยผมก็แบบต้องฉลองหน่อยต้องใส่ชุดเขามาแบบมาอวดนิดนึง
อ่า อ่า
ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกันไปเนาะแล้วก็
ครับ
ครับ
พี่ปีนี้ก็ ทางภาคินเขาก็ยัง
โอ้
<laughs>
เวอร์ผมเห็นตอนพี่พักเอ้ยพี่มาร์คลงมาจากลิฟต์อะครับผม ผมยืนแบบเหวอเลยครับ
ตกใจ
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าใครแล้วพอเห็นใกล้ๆอ๋อพี่มาร์คจัดเต็มเลย
แล้วตอนนี้ก็มีแก๊งเซลล์ด้วยนะ
โอ้โหแก๊ง
อืม
พี่โฟพี่ภูวินแล้วก็พี่สตางค์ครับ
ก็คือสามคน
อันนั้นอันนั้นผมก็ตกใจเหมือนกัน
สสามคนนั้นลงลิฟต์พร้อมพี่มาร์คด้วย <laughs> ตอนแรกก็คือเหวอทั้งสองทั้งสองแบบกลุ่มเลยว่าไม่รู้
ใช่
เรียกได้ว่าปีหน้าเราต้องจัดเต็มแบบพี่เขาแล้วนะ
โอ้
เราต้องสู้พี่ๆเขาแล้วนะ
ต้องยอมไม่ได้แล้ว
อืม
คิดคิดดีตั้งแต่ปีนี้เลย
เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่รู้ธีมไงต้องต้อง
อ่า
ใช่ครับ
รอใกล้
ต้องต้องรอ
แต่ว่าเออต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆเนาะเอออ่ะไปมาล่าสุดหน่อยครับเอ่อ fan day ของเรา
อ่า
ๆ
ก็ ฝากด้วยนะครับกับ Fan Day
ใช่
ที่
เวียดนาม
เวียดนามใช่
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมกับทั้งแก๊ง
อ่าใช่ครับที่แบบ
ผมโชกุนและทั้งแก๊ง Boy Love Love ได้ไปต่างประเทศครับ
ไปต่างประเทศ
ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันเยอะๆเลย
เตรียมเตรียมความพิเศษยังไงบ้างเตรียมพร้อมยังไงบ้างเป็น
ฝากด้วยครับ
fan meet ครั้งแรกเนาะ
ก็ตอนนี้ผม ก็แก๊งทั้งแก๊งอ่ะก็ฝึก skill up skill อยู่ตอนนี้พวกเต้นพวกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า ใช่
หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะครับ
เออ
พวกผมเต็มที่แน่นอนครับใช่
จริงอ่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการออกนอกประเทศครั้งแรกด้วยของแก๊งเลย
ใช่ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากจริงๆ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
คือ พอรู้ว่ามีงานที่เวียดนามผมแบบ
อ่า
กรี๊ดเลยอะก็แบบดีใจที่ได้ไปต่างประเทศครับ
แล้วเป็นไงเขาเรียกอะไรอ่ะตอนอ่าตอนซีรีส์มันปิดกล้องไปแล้วจบไปแล้วแล้วตอนนี้ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ผมว่า
อ้าว
ก็ไม่ต่างกันนะเพราะว่า
ไม่ต่างเท่าไหร่เพราะว่าเอาจริงๆหลังหลังจากจบซีรีส์ไปก็พวกเราก็จะมีแบบเหมือนมีเรียนเพิ่มเติมแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเช่นเรียนเต้นเรียนร้องอะไรอย่างเงี้ย
เจอกันทุกวัน ใหม่
ครับ
เตรียมเพิ่มเติมสำหรับโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่าคะ
โปรเจกต์ใหม่หรือเปล่าเอ้ย
อุ้ย นี่ไงมีคนจาก Boy Love เพิ่งมาหา
เฮ้ย
อ่ะถ้าถ้าไม่มีใครเห็นพี่รู้เพิ่งเดินเดินแวะมาหา
ใช่ครับพี่รู้พี่รู้
อ่ะยังไงยังไง
แล้วเนาะ
โปรเจกต์ใหม่เหรอ
เรา โอ้ ถือว่าแค่แค่ฝึกฝึก
ใช่
skill ตัวเองเฉยๆครับก็โปรเจกต์ใหม่ก็ยังไม่รู้ก็ต้องรอลุ้นก็
ต้องรอรอต้องรอลุ้นครับ
เอออ่ะอย่างงั้นฝาก ฝากแฟนๆแล้วกัน
เอ้า
เดี๋ยว
อันนี้คือใช้สำหรับปีหน้าป่ะสำหรับ
เดี๋ยว
outing ปีหน้าป่ะ
อาจจะอาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปก็ได้เป็นไปได้เฮ้ยผม ลืมเลย
อ่ะ
เมื่อกี้
ที่บอกว่าเอาฝากหน่อยฝากแฟนๆเนาะทั้ง
อ่า
แฟนเวียดนามแแล้วก็แฟนที่อยากจะบินไปเจอเราที่เวียดนามเนาะค่ะ
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับแฟนๆทุกคนครับ ก็ทางเวียดนามแล้วก็ทางคนที่อยากจะบินมาเจอพวกเรานะครับ ก็ฝากด้วยครับกับ Fan Day ที่เวียดนามครับ ผมบอกได้เลยว่า
ใช่
เป็นโชว์ที่จะมีโชว์ที่แบบสุดพิเศษให้
ใช่ ก็โชว์แรกต้องเต็มที่ครับ
ใช่ครับ ก็เป็นแบบการไปต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราด้วย ก็อยากให้ทุกคนมาหากันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยนะครับ
ไว้เจอกันครับ
ครับผมครับ